เหตุนี้สองหน้า แหกตาฉันมา ตลอด เจอกันเธอก็สวมกอด และแต่ เธอก็ สวมเขา capture แล้วกด 9 8 กับ 9 มาแน่นอน1,000,000%มันหน้ามันโหนก ที่สุดใน3โรคนะคะ วันนี้ฮานอยปกติ มี 8 มี 9 ล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ขออนุญาตมั่นหน้ามั่นโหนกที่ 9 และเม็ดเดียว 95 capture รวมพลังกด 9 ให้หนูด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ กรุณาอย่าลืมติดตามนะแม่นะ เพจที่หนูกำลังไลฟ์สดตอนนี้เพจเจ๊ฟองเบียร์888นะคะใครที่ยังไม่ได้ติดตามอาจจะดูผ่านการแชร์มา ตอนนี้หนูไลฟ์สดอยู่ที่เพจเจ๊ฟองเบียร์888ตอนนี้ 14:46 ตอนนี้ฝนตกนะคะคุณกิติขา ฝากด้วยฝากด้วยอะ ช่วงนี้มันแย่จะบอกว่าหากินกับ Facebook ก็ช่วงนี้ค่อนข้างแย่มากเลย นะคะไลฟ์สดไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ นู่นนี่นั่นก็ไม่ไอ้นี่ไม่อะไรเลย ใครจะสั่งซื้อ สั่งได้นะ ใครจะสั่งซื้อสั่งได้นะ อยากเข้ากลุ่มนี่อยากเข้ากลุ่มวันนี้เดี๋ยวเอาไปเลย เอานี้ไปใช้เลยเดี๋ยวให้เข้ากลุ่มเลยเซรั่มไฮยา booster นะคะ30 ml ใช้เหอะใช้นานอยู่เยอะปกติอะที่เจ๊เคยใช้อะ มันแค่10 ml นะอย่างน้อยอะ เนี่ยคือปกติที่หนูใช้อันนี้จะอยู่ที่ อันนี้100 ml อันนี้ 4,000 กว่า แต่ก็ไม่ค่อยได้ซื้อหรอกเพราะมันก็หลายตังค์กระบาทอยู่เด้อ เก็บตังค์ไว้รูดหน่อยดีกว่าปะ ก็